กะว่าวการเล้าเลยพี่น้องกะม่นี่กะเท่ากับเท่าไทยคิดไปแล้วแล้วนอนกะเลยมาปรึกษากันว่าการที่สิบแปดามอ์นี่ก็บหูสสีใส่เงินจำนวนเท่าใดเนาะประสบการณ์นี่กับบเคยมี ก็สบายดีอีกพ่อแม่พี่น้องเบอร์สุขุทุกคนตอนนี้เขาอยู่ที่บ้านน้องเมฆเมืองสองคอนแขวงสวัสคิเขตพี่น้องจ้ะน้องก็พอดีเห็นนางนายเกาะก็แล้วจับกล่องกูนี่ยสบายดีกล่องอยู่ที่พูดเดิมกวนโดนมืออืมเบานางสื่อในเกาะเออสื่อในไดเกาะ ออละพิมสือพิมสืพิมเกสวรรค์นกจนอันนั้นใช่อันสมุอันันซีันซเงินลาวนะเธอแปลว่าคนล่าเขาเบิ่งอัน้อนแปลว่าแต่จ้าโอนเขาโดยตรงเลยนะ anaknya ກະຍ່າງຂອງມັນຍ່າງກຍ່າງກແຄົນທ້ອງດນແທນັກນຫຍ່ກນາ แล้มันเอาครับไปป่เนหลคนอาจะ่อใจเอ่อเป็นเนื้องอกคุน้องเป็นเนื้องอกแน่หมดลูกมดลูกมลขาหนึ่งอะไรเพราะว่าขาหนึ่งตันอกไปแล้วจักส็นจะขาัวหน้ากมันก็สีนาอ ตัวนั่งเบิ่งอะตัวท่าไถ่ตัวนึงอันี่นะนั่งข้างหางแล้วล่ะก็เปิดอองมากเลเน่ยเอนั่งเปิ้นทางได้แล้วนะวนั่งนั่งกับวันนัดเนาะนั่งงาวาแบบวางแบบสดวกงไม่พี่น้องความเค็งเน่นเลยเนาะแข็งเลยเหมือนหม้อแข็งมันเอาห่อนน้ำบอรัวนี่ไง นหน่อยหน่ะรนรงพเมนวน้ก <Jacqu eline ina uno> yeah. <c oughs> really. ็ยากนะเนาะเกินไปก็ติยากหอรขอความสวยเรืออะไรพี่น้องจากูใหญ่ใจดีคนทุกทานดีแล้กินอะากพ่นอยากให้ ซอยเป็นนอแล้พี่น้องออย่าอย่าไปผ่าตัดถ้ามีโอกาสเนาะเอาแต่เห็นอยู่ตามขีบตามยังเนาะแบบว่าเขาผ่าตัดออกมาแล้วก็หยกเป็นก้อนเป็นก้อนออกมาเห็นอยู่เขาบริขีไปชิมาเห็นแบบนี้นค่ไปผ่าเลยทีเคยห็นเนาะเขเห็นกนาะประเทศลาคได้เปผ่านาะขั้งแรกที่มีแบบนี้ มาเกินซ้าหมูบ่เคยเห็นก็เห็นเห็นบ้านเมืองหมู่ก็ไปเอาออกได้เนาะนี่ยังโนเานเอาออกกบเิเอาอาจเนาะน้ําหนักเฮาน่ะม่ๆน่ะ46ตอนนี้น่ะ70มันนกนําก้อนตัวนี้แล้วนกกอนตัวนี้แล้วกอนจะได้นน้30 มีเงินก็อยากไปไหวเลยเนาะเพราะว่ามันท้องมันแบบเนาะยันมันแบบใหญ่กว่านี้ยันมันแข็งไปเลยอันตรายหรือว่ายังเกิดขึ้นกว่านี้เนาะก็แล้วเอาบัญชีมาเปิดดูอันนี้จะเป็นบัญชีเงินลาวเด้อพี่น้องเด้ออ่าถ้ามคนลาวเฮาที่ที่เบิ่งอยู่เนาะอยากโอนเข่าบัญชีเพิ่นโดยตรงก็ได้นี่เป็นบัญชีเพิ่นเองมาเบ้าอแคบแล้วกัน กดเลขบัญชีตามนี่เลยพี yeah. ่น้องศูนย์สามสองหนึ่งสองหนึ <m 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 ่งแปดแปดศูนย์เก้าเจ็ดสี่เก้าเนาะเป็นบัญชีเงินกีบเนาะคนลาวเหาถ่าอยากสวยเรือเนาะผ่านเป็นเองก็ได้เเป็นอามามามาทำเฟซบุ๊กมาโหลดนอกจังบอว่ามันจัดสิง่ายแน่บางคนผ่านมอสะดวกจยากผ่านเห่านะก็อยก แม่แม่นาหอยสะดวกไปเลยข้าก็ลืมถ่ายตอนนั้นสองตอนนนันนั้นเออกระเบนนะตังนี้ก็ละเอียดอยู่หอกอแม่ทำาบสะดวกซุ้มห่าวกันนะก็ต,ติดตอนน่อมาไล้ผ่านซุ้มห่าวกับซุ้มห่ากับอามมมอบให้คือเก่าน่นหลยเพราะว่าเ้าเหตุในส่วนตรงนี้อยู่แล้วนะ อไฟกันนะกว่าเนาะเออผักสล่าวเนาะเป็นภาษาลาวเด้อพี่น้องเด้อเฟซบุ๊กเพิ่นเนาะเพิ่นกระถองบ้ากใหญ่หโมแม่นเพิ่นมีลูกได้นมห่อืเป็นเนื้องอกในมดลูกเนาะเพิ่นว่าเนาะมอวะขางแ้่ก่อนที่ว่ามออันโยกออกไปนะเลือดจะขางไส้แล้วมันออกมาจากขางไส้ตอนนี้เนาะ

ตอนที่ไปอันตะกี้นะเป็นแสนแหละเหมือนเบาแต่มันยังมาทันใหญ่ป่ะนี่โอ้โนซักเระดับใหญ่ระดับนี่น่ะบอ้โหว่าค่าใช้จ่ายสีเท่าใดเนาะพี่น้องแต่ว่าก็เห็นอันอันผู้ผู้ใจดีผู้ใจบุญบริจาคอันมาอยู่ทางเฟซบนอยู่กับเล็กๆนหน่อยๆเนาะก็ยังมาทันหอดไซด์ร้องสามนั่นนะว่าเท่แม่นกะ อันี้ยกากสะสมเนาะนอกมไมันสิดประมาณเท่า้ยังบ่งแล้วคิดว่าประมาณบ่หนอยก็ได้เนาะอ่าู้ได้หูกับคอมเมนต์บอกในเด้อพี่น้องนาะเขาจังสิได้แบบแค่เาคิดว่าบ่หนอยมาเนีเนาะ กันกินร่องมือก็ดได้แล้วเนาะเขามันเปรียบเทียบว่าน่าก็จะกีค้ายยังไปใส่เออนันแหลยขี้ายไปมันก่บุญี้แล้วอนักนแหเลยกินสิยูตัวไปชิยูนีกับพ่อแม่เขาเขากได้กลัมมาอยู่้ำลาวได้เมลชอบง่ายเลยได้ที่ขอข้าวมาบานี่ิบกอแล้วอมอันสิค้าตมีน้มันนี่มันยังอยู่ยังเพ็รกีนไีกนตอนนั้นยันนที่าเนเพชย่าจกไน้เย อะไรที่ผ่านมานะที่ผ่านมาน่ยยังมาได้ขอความสวยเรือบ่พอไหวอย่างขอ้เอ้ยขอแ่ทเอาแมกัยังม่กับเพ่นกไปหาเงิน้้กัพกันมาบ่กี่บน้่ยพีอกาเมองไแม่ไปหาเงินได้พี่นอง นั่งอยู่ผู้เดียวนั่งกับปุจักว่าสิตาสินใจนใดเนาะอะไรผู้ได้มาแนนนํำบ่แหนขอความสวยเรือซะเขาเจะาหนน้ำวะนี่อะไอันนี้กาเหากับมาขอข้ความสวยเรือคือการคนละเล็กแต่น้อยเนาะ

ราวกับบาหัวมันจะใหญ่ขึ้นกว่านี่บ่อนี่นะหักปีที่แล้วนี่ซ้ำนี่แล้วบอหรือว่ายังบอซ้ำโอ้แสดงว่ามันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแต่ละปีโดน แิเอยู่ขิดอาตีเนาะมันโอ๊สารภาพอะไรเนาะนี้กเ่าะดังลากฝากไว้น้ำผู้ใหญ่ใจบุญทุกคนทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อสอยเรือนองเนาะนางกะหากะอายุสาวแกาปีสามสิบปีหนึ่งยังบัทนานมีครอบครัวเลยเพราะว่าเป็นตั้งแต่อายุสาเอสสวองปีไปทำงานอยู่กรุงเทพแล้วเป็นอยู่พวกตํำอิดนะมันมันเป็นแต่เป็นตํำอิดนะ ปวดท้องบ่หรือเป็นเรองไดโอ้โหมีความรู้สึอกอยังอยู่ดีกับข้ามเลยก่อนชักกระปัน้นเออเลยได้ไปตวรวเห็นเป็นก้อนโดยแรกก้อนแข็งข้าเบิ่งพี่น้องข้าเบิ่งเลยมันเป็นปก้อนก็เลยไปตรวจเออแต่มันยังกระซับกระปัน้นเลยไปแล้วไปตรวจแล้วเพศนอกคนเราเป็นยังตอนช่วงนั้นเป็นนัง้อกเขากับหูแล้วแล้แม่เอ้ยทางนั้นนั่นสิยาอยังงี้ข้บนบริปาลให้มาตอนนั้น ยังเปิดกระวางแผนปาดคือกันแต่ันแม่แม่นี่ใจหอดได้บาดนี่เอาลูกมาเออลูกมามามารักษาอยู่บ้านเขาลูกเนสิได้เทาไว้ใหญ่ใหญ่เนื่เรื่งเห็นตัวไปพ่มเาบ้านเทาผ่มากเขาเปผ่าอกได้เขาไปสร้องสร้างโลกเข้ากับผ่าได้เออเขาซ้ำกับปั้นมาออกออกได้่นบอกว่า ถ้าอยากหายห้ามนีนะคนว่าแค่้างแทนตัวนั้นนั่นจำใจคือแนะตั้งเดตั้งไหเวพรบาถ่ายาชาติเาก็ต้องในคันนั่งองอยากหายห้ามนีนะโดยอดแม่เนื้วหน่ะแม่เนเป็นห่วงเห็นไหมเนาเนการผมเงโดยแม่เป็นห่วงหยมากแล้วก็จะเป็นมาก่ บนียังจกั้นนนเลยบีอข้อคุขอขามไปกุไปไปนะเออเราพบนียไม่ไปนอนอยู่มอลาข้นี้อ้บาบาเดอกบเอยู่ใสจเดี๋ยวสิไปผ่านพิงเขาเจ้าเนาะนอนซิ่กระเมอนอนสือโอ้โหแบบเลียงคนไข่โอ้ยบาว่าลายพี่น้อง การนี่แหละกากแต่ยังมีท่านใหญ่ตอนนั้นนะพี่ล้วนี่พีที่แล้วนี่ก็ยังไปมาสะดวกอยู่มันบ่ไปอก็ชนเปาหาพี่น้องบัญซี่กับตามนั่นแหละเฟซกัตามนั่นแหละถ่าเกิดว่าจะติดต่อโดยตรงนะเนาะ จังได๋ก็ฝากไว้นําู่ใหญ่ใจดีเบิดผู้ทุกคนนั่นแหละช่วยพิจารณาแน่เนาะเนี้ก็สิใหญ่ใหญ่เติบอยู่ไมควา้าแล้วเนาะบบวบ่มีหนที่อัเนะท่านประมาณอยู่หนเจ้าของน่ะนั่งยิ้มนั่งหัวมื้อนี้อยพอแห้งแล้วบ t i o เจบ่ให้เครียดเนาะ ทำใจให้สบายสบายเนะานะดีแล้วบ่เขียนนะบางคนนย่าโอ้ยนเขียนก็แห้งนะ <c oughs> โอเคพีนค่น้องแค่ภาพบรรยากาศไว้เพียรสนี้ก่อนงานการจังได้กับทีมเขากับเป็นกำลังใจหาแหละวางว่างคือซิมีคนสอยมาอยู่ดอกเนะ <c oughs> าะก็ทั้งข้ากับคือซ <c oughs> ิมีอยู่ <c oughs> ดอก <contemporary> ดอก <hari> ิดว่าบ่หน่อยก็ลย แม่แม่นก็ขอความเสื่อเรืออะันอาบาซิบบาทก็มาปั้งอาบาซีบดล มันสิบวัวไว้เนาะบะหัวมันสิใหญ่ขึ้นซสำได้อีกโอเคพี่น้องกพพกอเก,องก็บภาพบรรยากาศเพือเพียงสนิก่รายการฝา็ฝงไว้น้ำผู้ใจบุญทุกคนทุกฐานเดอ้อ